สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูแกงป่าไก่ใส่หน่อไม้ดองค่ะ เป็นเมนูแกงบ้านๆนะคะ แต่ว่ารสชาติอร่อยถึงเครื่องมากเลยค่ะ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ค่ะ ก็กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูแกงป่าไก่ใส่หน่อไม้ดองค่ะ มีวัตถุดิบอะไรบ้างมาดูกันเลยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีเนื้อไก่ แล้วก็หน่อไม้ดอง มะเขือพวง ใบมะกรูด แล้วก็พริกชี้ฟ้าเขียวแดงค่ะ มะเขือเปราะ ใบกะเพรา เครื่องแกงก็จะมีข่า ตะไคร้ พริกแห้ง ผิวมะกรูด กระเทียมไทย หอมแดง เกลือ กะปิ แล้วก็พริกไทยเม็ด น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลา นำหน่อไม้ดองมาล้างก่อนนะคะ เพื่อจะช่วยลดความเปรี้ยว ล้างหลายๆน้ำเลยค่ะ จนกว่าจะมั่นใจว่าหน่อไม้ของเราเนี่ยไม่เปรี้ยวมากแล้วก็กลิ่นไม่ฉุนนะคะ พอเราล้างหน่อไม้ดองได้สะอาดดีแล้วก็บีบคั้นเอาน้ำออกให้หมดเลยค่ะ มาเตรียมน้ำเกลือสำหรับแช่มะเขือเปราะนะคะ ก็ใส่น้ำสะอาดลงไปพอประมาณ แล้วก็ใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ จะผ่าสี่ส่วนเหมือนมะลุงหรือว่าจะผ่าให้เล็กลงกว่านี้ก็ได้ค่ะ จากนี้ก็นำพริกชี้ฟ้าเขียวแดงมาหั่นแฉลบเตรียมไว้ ใช้อย่างละหนึ่งเม็ดนะคะ มาโขลกในส่วนของเครื่องแกงกันค่ะ ใส่พริกไทยลงไปประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็โขลกให้ละเอียดดีเลย พริกแห้งความเผ็ดตามชอบนะคะ ถ้ากลัวเผ็ดมากให้ผสมพริกชี้ฟ้าแห้งค่ะ ตามด้วยข่าซอยประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ ตะไคร้ซอย หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผิวมะกรูด หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมไทย หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็หอมแดงประมาณ สองช้อนโต๊ะ ใส่เกลือลงไปประมาณ หนึ่งช้อนชา โขลกเครื่องแกงของเราให้ละเอียดดีเลยนะคะ เครื่องแกงละเอียดดีแล้วก็ใส่เป็นกะปิลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ เราก็ได้ในส่วนของเครื่องแกงแล้วนะคะแม่ลุงแนะนำว่าถ้าใครอยากให้เครื่องแกงของเรามีสีที่สวยให้ใส่ขมิ้นลงไปค่ะ สูตรที่แม่ลุงทำแม่ลุงก็จะใส่เป็นน้ำมันลงไปนิดนึงนะ เพื่อผัดเครื่องแกงให้หอมค่ะ เครื่องแกงหอมดีแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ จะใช้เป็นไก่พันธุ์หรือว่าไก่บ้านก็ได้ ยิ่งถ้าใครมีไก่บ้านยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาจะแน่นจะทำให้รสชาติอร่อย ผัดให้เนื้อไก่สุกพอประมาณนะคะ ไม่ถึงกับว่าสุกมาก เราก็ใส่น้ำล้างครกลงไปพอประมาณหรือว่าเอาพอท่วมเนื้อไก่ค่ะ แม่ลุงก็จะรอให้เนื้อไก่สุกอีกสักหน่อยนะคะ แล้วค่อยใส่เป็นมะเขือแล้วก็หน่อไม้ดองลงไป เนื้อไก่ของเราก็เริ่มจะสุกแล้วค่ะ ใส่หน่อไม้ดองลงไป หรือว่าหน่อไม้ส้มบ้านเรานี่แหละค่ะ ใครชอบทานก็ใส่ได้เยอะๆเลยนะคะ ตามด้วยมะเขือพวง ตามด้วยมะเขือพวงแล้วก็มะเขือเปราะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบมะเขือเปราะใส่เป็นมะเขือเหลืองก็ได้ เนื่องจากว่ากระทะแม่ลุงใบเล็กนะคะ ทุกคนก็เลยดูเหมือนเยอะ ที่จริงไม่ได้เยอะมากนะคะ แม่ลุงก็จะรอให้มะเขือสุกสักหน่อยแล้วค่อยมาปรุงรสชาติกันค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนมะเขือของเราก็เริ่มสุกแล้วเรามาปรุงรสชาติกันนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ตามด้วยผงปรุงรส น้ำปลา ปรุงรสปรับรสได้ตามชอบเลยนะคะทุกคน เพราะว่าแต่ละคนก็จะกินไม่เหมือนกันอยู่แล้ว คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ รอให้น้ำตาลละลายดีก่อนนะคะ แล้วค่อยชิมรสชาติ เดี๋ยวแม่ลุงจะลองชิมดูนะคะ อืม รสชาติเข้มข้น กลมกล่อมมากๆเลยค่ะทุกคน ทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยสุดๆเลยค่ะ ใครไม่ชอบรสชาติที่แม่ลุงลงไว้ในใต้คลิปนะคะ ก็สามารถปรับรสเพิ่มรสได้ค่ะ ได้รสชาติตามที่ต้องการเราก็ใส่เป็นพริกชี้ฟ้าเขียวแดงลงไป เพื่อเพิ่มสีสันให้สวยงามดูน่ากิน ใบมะกรูดฉีกเพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็ใบกะเพรา ถ้าใครไม่มีใบกะเพราสามารถใส่เป็นใบยี่หร่าลงไปก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมและความร้อนแรงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูแกงป่าไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ รสชาตินี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เข้มข้นอร่อยมากๆ ฝากเข้าไปกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ